หลังจากทำวัดสวดมนต์เจริญกรรมฐานกันแล้วหลวงพ่อสดท่านก็คุย ชวนคุยคนอื่นเขากลับหมดก็อยู่ด้วยกันประมาณสิบองค์ วันนั้นท่านก็บอกว่าฉันมีอะไรจะเล่าให้พวกคุณฟัง คือพระที่ไปถึงนิพพานแล้วมีรูปร่างเหมือนแก้วหมดตัวเป็นแก้ว แล้วก็นึกในใจว่าหลวงพ่อนี่ไปมากแล้ว นิพพานเขาบอกมีสภาพศูนย์ แล้วทำไมจะมีตัวมีตน เนี่ยท่านก็ยังคุยต่อไปว่านิพพานนี่เป็นเมือง แต่ว่าเป็นที่พิเศษเป็นที่ที่ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก มีพระอรหันต์มากมายคนที่ไปนิพพานได้เขาเรียกพระอรหันต์ จะตายเมื่อเป็นฆราวาสจะตายเมื่อเป็นพระก็ตามก็ต้องถึงอรหันต์ก่อน เมื่อถึงอรหันต์ก่อนแล้วก็ตายตายแล้วก็มาอยู่ที่นั่นร่างกายเป็นแก้วหมดเมืองก็เป็นแก้ว สถานที่อยู่แพรวปลาเป็นยักษ์ อาตมาก็นึกในใจว่าหลวงพ่อนี่ไปเยอะ ตอนก่อนก็ดีสอนดีมาตอนนี้ที่จะไปมากไปแล้วแต่ก็ไม่ค้านฟังแล้วก็ยิ้มยิ้ม ท่านก็คุยต่อไปว่าเมื่อคืนนี้ฉันขี่ม้าแก้วไปเมืองนิพพานเข้าเขาแล้ว แล้วต่อมาคุยไปคุยมาท่านก็บอกว่าท่านคงจะทราบเพราะท่านไม่โง่เท่าเด็ก เพราะพระขนาดรู้นิพพานได้แล้วอย่างอื่นก็ต้องรู้หมด แต่ความจริงคำว่ารู้หมดในที่นี้นะบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ใช่รู้เท่าพระพุทธเจ้า แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ควรจะรู้ก็สามารถรู้หมด ท่านก็เลยบอกว่าเธอเธอดูดาวดวงนี้นะ ดาวดวงนี้สุกสว่างมาก ประเดี๋ยวฉันจะทำให้ดาวนี้ริบหรี่ลง จะค่อยๆหรี่ลงจนทั้งมองไม่เห็นแสงดาว ท่านชี้ให้ดูแล้วก็มองต่อไปตอนนี้เริ่มหรี่ละเริ่มหรี่ละแสงดาวก็หรี่ไปตามเสียงของท่าน ในที่สุดหรี่ที่สุดไม่เห็นแสงดาว ท่านถามว่าเวลานี้ทุกคนเห็นแสงดาวไหมก็กลับเรียนว่าไม่เห็นแสงขอรับ ท่านบอกว่าตอนนี้ไปดาวจะเริ่มค่อยๆสว่างขึ้นทีละน้อยน้อยจนทั้งถึงที่สุดแล้วก็เป็นไปตามนั้น พอท่านทำถึงตอนนี้ก็เกิดความเข้าใจ ว่าข่าวความดีที่วิชาความรู้ที่เรามีอยู่มันไม่ได้หนึ่งในล้านที่ท่านมีแล้ว ฉะนั้นคำว่านิพพานมันต้องมีแน่ท่านมีความสามารถอย่างนี้เกินที่เราจะไปคิด ครูบาอาจารย์ต่างๆที่ศึกษามาในด้านกรรมฐานก็ดี และที่ศึกษาคุยกันมาก็ดีที่ท่านรู้จริงท่านก็ไม่ปฏิเสธนิพพาน คำว่านิพพานศูนย์ท่านไม่ยอมพูดไปถามท่านเข้าว่าฐานนิพพานศูนย์หรือ ท่านนิ่ง แต่ในที่สุดก็ไปถามสององค์คือหลวงพ่อปานกับหลวงพ่อหนง ถามว่านิพพานศูนย์หรือท่านตอบว่าถ้าคนใดสูญจากนิพพานคนนั้นก็เรียกนิพพานศูนย์ แต่คนไหนไม่สูญจากนิพพานคนนั้นก็เรียกนิพพานไม่สูญ ก็รวมความว่านิพพานไม่สูญแน่ ที่ต่อมาพระหลวงพ่อสดท่านยืนยันเอาจริงจังจริงจัง ต่อมาท่านก็สงเคราะห์คืนนั้นเอง ท่านก็สงเคราะห์บอกว่าเรื่องต้องการทราบนิพพานเขาทำกันอย่างนี้ ท่านก็แนะนำวิธีการของท่านรู้สึกไม่ยากเพราะเราเรียนกันมาเดือนแล้ว ตามพื้นฐานต่างๆท่านบอกว่าใช้กำลังใจอย่างนี้ ทำอารมณ์แบบนี้ตั้งจิตแบบนี้ทำตามท่านทุกอย่าง เวลาผ่านไปประมาณสักสิบนาที รู้สึกว่านานมากหน่อย ทุกคนก็ไม่ปฏิเสธที่นิพพานมีจริง เอนิพพานเป็นแก้วแพรวพราวเป็นระยับพระที่นิพพานทั้งหมดเป็นแก้วหมดแต่ไม่ใช่แก้วปั้นเป็นแก้วเดินได้คือแพรวแพรวแพรวพราวเป็นแก้ว สวยงามระยับทุกอย่าง ที่พูดที่ยังนึกถึงบุญคุณของพ่อสดท่านยังไม่หาย ให้มีคุณมาก รวมความเวลานั้นเราอย่าเป็นคนโง่ อาจจะมีจิตดำทึมทึกแต่ความจริงเขาพูดตามความเป็นจริงเวลานั้นจิตไม่ดำจิตใสเป็นแก้วแต่การแพรวพราวของจิตไม่มี การใสเป็นแก้วในเวลานั้นเป็นฌานโลกีฌานสูงสุด ใช้กำลังนั้นเฉพาะเวลาในฌานโลกีเนี่ยเอาจริงเอาจังก็ไม่ได้นะจะเอาตลอดเวลานี่ไม่ได้ เพราะว่าอยู่ต่อหน้าครูบาอาจารย์และท่านก็สั่งว่าหลังจากนี้ต่อไปทุกทุกองค์ จงทำอย่างนี้ติดต่อถึงนิพพานทุกวันตามที่พึงทำได้ อย่างน้อยที่สุดจงพบนิพพานสองครั้งคือหนึ่งเช้ามืดและบริการในสองก่อน หลังจากนี้ไปเธอกลับไปแล้วทีหลังกลับมาหาฉันใหม่ฉันจะสอบ เมื่อได้ลีลามาอย่างนั้นแล้วก็กลับมาหาครูบาอาจารย์เดิมคือหลวงพ่อปาน พอขึ้นจากเรือก็ปรากฏว่าพบหลวงพ่อปานอยู่หน้าท่า ท่านเห็นหน้าแล้วท่านก็ยิ้มว่ายังไง พ่อนักปราชญ์ทั้งหลายเจอนิพพานแล้วใช่ไหมตกใจ ก็ถามว่าหลวงพ่อทราบหรือครับ บอกเออข้าไม่ทราบเลยว่าเทวดาเขามาบอก เพราะว่าเมื่อคืนที่แล้วมานี่หลวงพ่อสดฝึกพวกเองไปนิพพานใช่ไหม ก็กราบเรียนท่านว่าใช่ครับท่านบอกท่านแหละเป็นของจริง ของจริงมีตามนั้นพ่อสดมีความสามารถพิเศษในเรื่องนี้ ก็ถามว่าถ้าหลวงพ่อจะสอนเองจะได้ไหม ท่านก็ตอบว่าฉันสอนเองก็ได้แต่ปากพวกเธอมันมาก มันพูดมากดีไม่ดีก็พูดไปพูดมางานของฉันก็มากงานก่อสร้างก็เยอะงานรักษาคนก็ไปติด งานรักษาคนมีเป็นโรคก็เป็นประจำวันไม่มีเวลาว่าง ถ้าเธอไปพูดเรื่องนิพพานฉันสอนเข้าฉันก็ไม่มีเวลาอยู่ เวลาจะรักษาคนก็จะไม่มีเวลาที่จะ ก่อสร้างวัดต่างๆก็ไม่มี ฉันหวังจะสงเคราะห์ในด้านนี้จึงได้ยกจึงได้ส่งขึ้นเธอไปหาหลวงพ่อสด ก็ถามว่าหลวงพ่อสดหลวงพ่อรู้จักกันดีหรือ ก็ท่านก็ตอบว่ารู้จักกันดีมาก เคยไปสอบซ้อมกรรมฐานด้วยกัน สอบกันไปสอบกันมาแล้วต่างคนต่างตันเสมอกันก็รวมความว่ากำลังไล่เรียกกัน ท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทนี้จุดหนึ่งที่อาตมาแสดงที่ความโง่กับครูบาอาจารย์